สวัสดีทุกคน ช่วงด้าจ๋าเพชรอีกแล้วนะ แต่ด้าจ๋าเล่นเกม
My name is Aida.
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะทำบ่อปลาที่เป็นหินประสานนะที่เอาหินประสานใส่มาตรงนี้แล้วก็เอาผ้าใบรอง จริงๆมันที่อยู่ของไอ้ตัวชิงช้านี่ แต่จะเปลี่ยนอย่างนี้เป็นบ่อปลาแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ตู้เราเต็มบ้านแล้ว โอเค เดี๋ยวพ่อปรับพื้นที่ก่อนนะครับ ปรับพื้นที่เอาหินออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้ออุปกรณ์มา ซื้อหินหินประสานแล้วก็ผ้าใบ เรื่องกองเรื่องอะไรว่ากันอีกที โอเค เริ่มทำก่อนอ่ะ ตอนนี้คุณพ่อเอาหินตรงนี้ออกแล้ว
อาลีคุด
อะไรคก แต่คราวนี้ปัญหา ตอนแรกทำหินประสาน ตรงเนี้ยมันเป็นทางน้ำไหล เห็นไหม เนี่ยตรงน้ำทรายมันก็เลยยุบไป
ฝนตกก็พังค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเอาหินประสานมาเรียงต่อให้ปรับพื้นอ่ะ เดี๋ยวมันก็พอน้ำมันไหลฝนตก ตรงนี้ก็ทรุด
พังใช่ไหม
อืม นี่เสร็จแล้วเนี่ย เล่นเกมเสร็จแล้วเนี่ย ช่องด้าจ๋าเพชรเนี่ยไม่ได้มีปะมีด้าอะไรเลย
ไม่ใช่เรียนนะ
มีป้ากับแม่เนี่ย
ใช่หนูไปเล่นเกมกับเพื่อน
นี่ อ่ะ เปิดไวน์ให้ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะซื้อบ่อสำเร็จมา อาจจะเป็นถังปูน หรือว่าเป็นปูนคอนกรีตแล้วค่อยเอาต้นไม้มาวางรอบๆเอา นะ ได้นะ
ป๊าถ้าเกิดป๊าเอามาใหญ่ขนาดนี้ตู้อันนี้เหมือนเล็กไปเลยนะ เป็นมดเลย
อืม
ถ้าเกิดป๊าเอาใหญ่ที่ป๊าเท่าที่ป๊าขุดอะ
อืม ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเป็นบ่อสำเร็จเพื่อจะได้ทนหน่อยแต่งั้นเป็นหินประสานเนี่ย
เผ็ด
ตรงนั้นพังปุ้มบ่อก็ไปด้วย
ป๊าด้วย
อืม เห็นไหม
เผ็ดเลยจะเหลือเหรอ
อ่ะ อันนี้วันที่สองนะครับ เมื่อวานเราจะไปซื้อและแต่เรารถเก๋งไปมันขนไม่ได้ อันนี้เอามาสี่สิบก้อนโน่น ตรงนู้นนะครับ เอามาสี่สิบก้อนก่อน เดี๋ยวมาลองไล่เรียงดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อทำคนเดียวนะ ก็เดี๋ยวไปเรียงเท่าที่คิดก่อนครับ แต่วันนี้คงไม่เสร็จหรอก ทำไปเรื่อยๆครับ พรุ่งนี้ค่อยไปหาผ้าใบมาอีกทีนึง ผ้าใบสรุปไม่ได้ว่าแบบไหนดีนะ นะครับ ไปดูผ้าใบผ้ายางปูบ่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวไปหาอีกทีนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวขนหินไปวาง layout คร่าวๆก่อนนะครับผม โอเค ไปทำก่อนนะ นี่นะครับ ก็เรียงวางไป แล้วชั้นที่สองก็เรียงค่อมมันไปนะครับ มันจะได้ช่วยประสาน นี่ผมก็เรียงไปเรื่อยๆนะ แล้วก่อนนะนี่เรียงมาชั้นที่สองตอนแรกว่าจะเรียงคร่าวๆ ดูๆแล้วก็เออ ก็ง่ายดี กระทืบกระทืบไป ก็เท้าย้ำๆไปหน่อยนะครับ นี่ตอนแรกสุดตรงนู้น แต่ตรงนี้ผมว่าจะไว้ตรงที่ว่าพักกองถังนะ ก็เลยเว้นเรื่องนี้หน่อย อ่า ชั้นที่พอเล็กๆ น่ารัก อ่ะอันนี้สี่สิบก้อนนะครับเราคิดว่าเราใช้ประมาณแปดสิบก้อนเก้าสิบก้อนนะเดี๋ยวตรงนี้จะทำเรียงซ้ำไปอีกทีเป็นเป็นเป็นที่วางกองนะครับ นี่ ก็เรียงไขว้กันเห็นไหมครับอันล่างนี้ก็สลับมาอย่างนี้ นะครับง่ายๆนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ทำต่อวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปซื้ออิฐเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปหา ผ้ายางมาปูนะครับ หาผ้ายางมาปูผ้ายางผ้าใบเนี่ยแหละผมกำลังหาข้อมูลอยู่ นะครับเห็นว่าคนก็ใช้ผ้ายางผมใช้ผ้าใบนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะครับเราบ้านเราเองเรื่อยๆไม่รีบ ทำแป๊บเดียวเองเนี่ยเรียงเนี่ยสนุกดีเหมือนต่อจิ๊กซอว์ อ่ะต่อที่สองนะครับเราเรื่อยๆ อันนี้เราก็เริ่มก่อพอดีเราไปเอา ไปขับผ่านไปเจออิฐประสานที่ร้านวัสดุก่อสร้างอีกที่หนึ่งก็เลยลองซื้อมาลอง นะครับเราแรกเราคิดว่ามันเรียบกว่า ผิวว่าคิดว่าผิวตรงนี้มันเรียบกว่าตอนดูที่ร้านอ่ะเฮ้ยเหมือนเรียบกว่าไทยวัสดุเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาที่บ้านก็ มาดูแล้วก็เออพอกันแล้วก็ต่อกันได้ขนาดเท่ากัน นะครับ ก็เดี๋ยวเรียงก่อนนะครับแต่ตอนนี้ประเด็นคือ เราต้องสรุปว่าเราต้องไปสั่งผ้ายาง เอ้ยตรงผ้าใบผ้ายาง
พยางค์
ผ้ายาง ที่ Shopee แทนนะครับพอไปหาตามร้านที่เขาบอกว่าร้านวัสดุก่อสร้างไทยวัสดุอะไรเงี้ยมันดูแบบไม่แน่ใจไงมันมีทั้งผ้ายางผ้าใบก็เลยสั่ง Shopee แล้วกันเขาบอกว่าเขาเขาเป็นปูบ่อนะครับก็น่าถึงอีกวันสองวันตอนนี้ก็เรียงอันนี้แก้เซ็งไปก่อนอ่ะเดี๋ยวทำต่อก่อนครับ อ่ะครับ เมื่อกี้ อิฐอีกยี่สิบห้าก้อนเรียงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหม อธิบายงี้ก่อนตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาแค่ สามก้อนหนึ่งสองสามแล้วก็ก้อนที่สามปุ๊บเอาผ้าใบทับแล้วก็ทับเอาผ้าใบปูแล้วก็ทับก้อนที่สี่แต่ทำมาเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าสามก้อนมันสามมันก้อนละสิบสิบเซนน่ะยาวสามสิบสูงกว้างข้างฝั่งละสิบใช่ป่ะ เท่ากับสามสิบเซนเองก็เลยดูว่าเอ๊ะมันน้อยไปหรือเปล่าก็เลยคุยกับแฟนบอกว่า เอาสี่ก้อนแล้วกันเอาหินขึ้นมาอิฐขึ้นมาสี่ก้อน ก็เลยเดี๋ยวเอาผ้าใบทับแล้วเอาก้อนที่ห้าเนี่ยก้อนที่ห้าเนี่ยทับผ้าใบ ก็สูงขึ้นมาอีกสิบเซนนะครับลึกให้บ่อมันลึกขึ้นเพราะที่เราไม่ได้กว้างไงนะครับแล้วตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะซื้ออิฐมาเพิ่มเรียงเพิ่มไปตรงนี้ นะครับเห็นปะเรียงเพิ่มไปเพื่อจะเป็นที่วางต้นไม้หรือวาง วางกองหลักๆคือจะวางกองนะครับกองถังอะกองถังดำนะครับเพราะตรงนี้มีปลั๊กไฟพอดีนะครับปลั๊กไฟปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้พอดี โฟลงมาปุ๊บตรงนี้ก็แอบแอบพอกองดำๆก็ไม่สวยใช่ไหมแอบแอบไปตรงใต้ต้นหลังต้นไทรเกาหลีนี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียง ไม่ยากอยู่แล้วครับเนี่ยเรียงสลับไปนะครับผมอาจจะไม่ถ่ายตอนเรียงให้ดูทุกครั้งนะเพราะว่า เห็นทุกคลิปอะผมก็ดูคลิปใน YouTube ก็ทำมาแล้วแหละนะครับก็เรียงไม่ยากอยู่แล้วเนี่ยเรียงให้มันสลับกันมันจะได้ ทักกันไว้ดูไหมนี่โยกนะ ก็ดูแน่นหนาดีนะครับนะครับดูแน่นหนาดีเห็นไหม เนี่ยผมโยกอืม นะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาท่อ พี วี ซี นะครับ ปักลงไปรูหน่อยนะครับให้มันมีเลยเนี่ยแถวละแถวละก้อนแถวละเส้นแถวละเส้นแถวละเส้นจะได้ดูแน่นหนาหน่อยนะครับก็ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อ อิฐไทยวัสดุเพิ่มแล้วกันเพราะว่าดูว่าที่ซื้อมาเมื่อกี้แพงกว่าไทยวัสดุด้วยนะครับไทยวัสดุก้อนละ สิบสองจุดห้า สิบสองบาทห้าสิบเมื่อกี้ซื้อที่ร้านนั้นมาก้อนละเท่าไหร่นะ สิบสี่บาทสิบห้าบาทจำไม่ได้ก็แรกกะว่ามันผิวมันเนียนกว่าผิวมันเรียบกว่าแต่จริงๆแล้วก็ ดูแล้วพอมาต่อกัน ก็ดูไม่ออกครับเนี่ย ของไทยวัสดุมีอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับแยกออกไหมนะครับก้อนนี้ นี่ก้อนนี้ สุดท้ายซื้อไทยวัสดุดีกว่าถูกกว่าถูกกว่าก้อนละบาทห้าสิบนะครับ นี่ก็เดี๋ยว ไปซื้ออิฐเพิ่มไทยวัสดุแล้วคราวนี้ก็รอเดียวแล้ว รอผ้าใบ Shopee แล้วจริงๆไทยวัสดุก็มีขายผ้าใบอะ ใบปูบอร์ดผมว่ามันบางไปหน่อยแล้วมันใหญ่มากม้วนเจ็ดเป็นร้อยเราใช้ไม่ได้เยอะไงอันนั้นม้วนแบบ เป็นสี่ห้าสิบเมตรร้อยเมตรอย่างเงี้ยเราใช้ไม่ค่อยเยอะสั่ง Shopee เอานะครับ โอเคตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปซื้ออิฐเพิ่มแล้วก็รอผ้าใบมาก็จะต้องใส่น้ำแล้วก็ ลองน้ำทิ้งน้ำไว้ก่อนก่อนใส่ปลาจริง โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้า นะครับคลิปนี้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวต่อคลิปนี้แหละแต่เดี๋ยวอีกวันสองวันมาต่อนะครับตอน ของกันมาแล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้ พ่อมาที่ไทยวัสดุที่ซื้อ อิฐประสานไป สาขาตรงที่เราซื้อนะ ของหมด นะครับของหมดเลยอิฐประสานของหมดเขาโดนเหมาไปเอ๊ะใครมาตัดหน้าผมทำบ่อปลาเนี่ย ต้องไปวิ่งตรงดูตรงสาขาหนองจอกนะครับเขาเช็คแล้วว่ามีนะครับเดี๋ยวเอาอีกห้าสิบห้าก้อนน่าจะเป็น final แล้ว นะครับรถเราใส่เต็มที่ประมาณนี้แหละ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูก่อน นี่สรุปเราต้องดันด้นไปถึงหนองจอกนะ นะครับไทยวัสดุตรงหนองจอกเพราะว่าเขาบอกตอนนี้มันฮิต นะครับเหมือนแต่ก่อนเขาบอกเหลือเยอะเดี๋ยวนี้เริ่มขาดตลาดบางบางสาขานะครับดู โหลดรถโหลดแล้วก็นี้ขันขนได้อันนี้ทั้งหมดห้าสิบห้าก้อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆขับกลับไป นะครับ ไปกัน เย้ผ้าใบเรามาแล้วครับส่งมาจากขอนแก่น นี่เฝ้ารอเลยเฝ้ารอเลยเพราะตอนนี้รอผ้าใบอย่างเดียวแล้วนะฮะ บ่อเราจะได้ ดูเป็นรูปเป็นร่างทันทีกรีดขาดปั๊บ ก็เร็วนะ สั่ง Shopee ป่ะ
ใช่
Shopee วันหนึ่งมาจากขอนแก่นนี่สีดำ ยิงจะได้สีฟ้าอยู่สีดำ อ่า เป๊ะเหมือนไทยวัสดุเลย แต่ต่อต่อให้เหมือนกันวัสดุเขาขายม้วนใหญ่ไง ไปปูบ่อ
เขาขายเป็นสี่สิบหลา
เออเราแค่นี้เองม้วนเจ็ดแปดร้อยเราไอ้นี่
เหม็นอะ
เราสั่งเท่าไหร่นะ เนี่ย
เออสี่เมตร
กี่บาท
สองร้อยกว่าบาทเมตรละสี่สิบเก้าบาท
สองร้อยกว่าบาท เออให้สิบเก้าบาท นี่ไงสี่เมตรเฮ้ยหนากว่า นี่ นี่เดี๋ยวเข้าไป
หนากว่า
หนากว่าหนากว่า
นี่แหละผ้ายาง
นี่แหละคือต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่
อันนั้นมันเป็นพลาสติก
บ่อเราพร้อมแล้ว นะฮะ
อืม
อ่ะเปิดไวปุ๊บ อ่า สี่เมตรเราจะทับเบิ้ลเป็นสองชั้นนะครับ สั่งเท่าไหร่ตัวเองยาวสี่เมตรกว้างเท่าไหร่อะ
สามจุดหก
กว้างสามจุดหกยาวสี่เมตรเราทับ
แต่มันยาวจังอ่ะ
เอาครึ่งสี่เมตรไง ทับสอง ทับครึ่งเราใช้สามเราใช้หนึ่งจุดหก สามจุดสองเมตรเองทับครึ่งอ่ะอ๋อหนึ่งจุดหกเราไม่รวมนี่อีก ต้องทับครึ่งอีก อันนี้จริงทับครึ่งเลยโอเคเดี๋ยวผม ถือกล้องก่อนเอ้ยตั้งกล้องก่อน นี่ปูแล้วแอะไม่ใช่อันนี้ผ้าใบนะครับฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับบูชิตก็อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันมีอยู่แล้วของเหลืออยู่ก็บอกว่างๆก็เลยมา ใส่ไว้ก่อน เพื่อเดี๋ยวจะปูผ้ายางอันนี้เข้าไปนะครับอันนั้นก็เป็นรองพื้นไปเพราะมันเป็นพื้นเป็นทรายเดี๋ยวกงกวดมันทิ่มขาดนะครับเผื่อเราลงไปล้าง บ่งล้างบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยปูรองไว้ชั้นหนึ่งนะครับจริงๆแล้วก็บางคนบอกว่าให้ให้ปูขึ้นมาตรงนี้ด้วย เผื่อเวลาเราไปนี่มันแล้วมัน ไปถูกันแต่เรามีสองชั้นอยู่แล้วเราไม่กลัว นะครับส่วนพลาสติกนี่พยางเนี่ยเหม็นเลยแหละเหม็นเลยแหละใช่ไหมกินดีไหม เหม็นเลยแหละจึงบอกว่าให้ใส่น้ำไว้ก่อน
หึง
เออใส่น้ำไว้เห็นบอกให้เอาหยวกกล้วยใส่หรือด่างทับทิมใส่อะไรเดี๋ยวผมหาข้อมูลอีกทีนึงแต่หยวกกล้วยคงไม่มีอ่ะน่าจะมีด่างทับทิมแหละนะครับเดี๋ยวลองผมขอตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวลองปรับทรงดูก่อน นี่น้ำจะเต็มแล้ว อันนี้ผมจะลองให้มันติดขอบไปนะ จะได้กลิ่นพลาสติกมันเหม็นมาก อันนี้ด่างทับทิมครับ ด่างทับทิม พอดีมีอยู่พอดีก็จริงๆเขาบอกให้ใส่ต้นกล้วย เพื่อจะแบบไปฆ่าน้ำฆ่าถุงกลิ่นถุงอะไรเงี้ย แต่มีด่างทับทิมอยู่พอดีครับ เขาบอกให้ หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งตันนะครับ อันนี้ก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยลิตรได้ ก็เดี๋ยวแช่ไว้ก่อน เพราะน้ำเดี๋ยวถ่ายทิ้งหมดแล้ว แช่ไว้ นะครับผม แช่ไว้ก่อน ครับ ผมไม่ได้รีบใช้บ่ออยู่แล้วนะครับ ให้มันหมดกลิ่นก่อน โอ้ น้ำสีสวย จะบอกอะไรให้ไหม ผมคิดว่าจะปัก ท่อปลาประจำรูเนี่ยนะครับ เพื่อความหนาแน่น ลืม อ่า ต้องปักเพิ่มไป ปักทะลุ นี่ไปเลยก็ได้ พยาง เดี๋ยวไปทำอีกรอบหนึ่ง วันนี้มืดแล้ว พอแค่นี้แหละ แช่น้ำทิ้งไว้ ปิดน้ำแล้ว พอ ติดตามต่อ พรุ่งนี้ครับ เอ้า ไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โห เอ้า ปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่งกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋าแชนแนลด้วยนะบายบาย
อืม
My name is Aida.